มาค่ะทุกคน แม่บาทนี่ หลังจากที่หิวนะทุกคน ความหิวไม่เป็นอุปสรรคนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราอิ่มบุญแล้วนะทุกคน go to เรนูนครนะคะ ทุกคนไปต่อไปต่อสู่ ไปไหว้พระอยู่อำเภอเรนูบาทนี่ค่ะ ก็คือกลับรถมาอีกน้อยหนึ่ง ย้อนกลับมาอำเภอเรนูนะคะ ทุกคนเรากลายไปแล้ว แต่ว่าเราสิกลับแล้วเราก็เลย กลับมาที่อำเภอเรนูเราจะเดินทางกลับแล้วทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ สามโมงสี่โมงนี่แหละค่ะ ประมาณสามโมงเย็นนี่แหละค่ะทุกคน อันนี้เฮาสิเข้าในตัวอำเภอเมืองนะเอ่ออำเภอเมืองเรนูเนาะค่ะเนาะไปไหว้พระธาตุเรนูกันนะคะ ทุกคน พระธาตุเรนูเป็นพระธาตุประจำวันเกิดอย่าง เอ่อไม่บอกดีกว่าเพราะว่าจำไม่ได้ เดี๋ยวสิเป็นประเด็นดราม่าอีกนะคน <laughs> จำยังมาผิดผิดทึกๆมาบอกต่อนี่เออ มาค่ะทุกคนไกลฮอตแล้วเอาเลี้ยวฟืดเอายังไม่เลี้ยวค่ะเห็นโบขนาดนี้ก็ยังจำทางผิดผิดทึกๆเอาอย่างน้อยมาไว้วางใจกันได้เนี่ยอ่ะให้ใดกับมีคนขับเนาะเราเป็นคนนั่ง เราเป็นคนนั่งนะคะ ทุกคนว้าวอะไรก็ได้เพราะคนขับเขาความจำดีกว่าเรานะคะทุกคน เฮ็ดอะไรก็ฮอต อันนี้ค่ะ น่าจะเป็นวัดที่เท่าไหร่แล้ววันนี้ ที่ไปไหว้พระกัน ตามรอยเจ๊ปิ่มมาเลยค่ะเด้อบางคนอาจจะคิดบ่ออกว่าวัดแถวๆบ้านเรามันมีวัดอะไรมั่งที่มี ที่มีเจดีย์หรือมีพระธาตุนะคะทุกคนถึงแล้วพระธาตุเรนูของเรานะคะทุกคน กะเจ๊ปิ่มก็มาเกือบคู่ปีแล้วค่ะ อ่ามาพระธาตุเรนูคนก็บ่ค่อยหลายค่ะมื้อนี้ มาอาจสิเป็นคล้ายๆกับมันมันบ่ายคอยแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่นักท่องเที่ยว ก็เข้าๆออกๆปกตินะคะทุกคน มาถึงช่างกิจก็หาที่จอดรถนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะพระธาตุเรนูพระธาตุแต่ละพระธาตุก็คล้ายๆกันเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะทุกคน นี่ร่มรื่น อืม อ่า ชมไปเลยค่ะทุกคน เจ๊ปิ่มกับนาทีนี้อิ่มบุญแล้วนะคะ ทุกคนอย่าไปเบ้าเรื่องหิวข้าวเลย อิ่มบุญแล้วหลายวัดแล้วเนาะสู <laughs> ห้ามจม หิวข้าวก็ห้ามจม เพราะว่าเรา ออกจากวัดนี้ก็คือแบบคุยคุยกันมาในรถแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> เราจะย้อนกลับไปกินข้าวที่นาคุณปู่หรืออะไรสักอย่างที่เราเคยไปนะคะ ทุกคนก็คือต้องย้อนกลับไปอีก เออ ในซอยสนามยิงปืนพอละค่ะ ก็คือต้องย้อนกลับรถกลับไปอีก ก็คือย้อนกลับเส้นอำเภอธาตุพนมนะคะ ไปอีก อ่า นี่ค่ะ ทุกคน ชมเต็มๆเลยนะคะ ความสวยงามของพระธาตุเรนูนะคะ ทุกคนอ่ะ อันนี้กับ เป็นขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนะคะ ทุกคนที่เราจะเข้าไปไหว้สักการะขอพรกันเด้อ เธอหน้าถ้าเจ๊ปิ๋ม <laughs> สิสิพาไปวัดแล้วสิหาข้อมูลมาให้ก่อนนะคะเด้ออันนี้บริหาข้อมูลมาเพื่อพี่น้องพ้องป่ายก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เว้าไปปสิพิพิธทึกๆเนาะค่ะเนาะส่วนมากอะบางคนเขาไม่มีเวลาไปหรือว่าตั้งใจไปกับส่วนมากก็อยากตั้งใจไปตามวันเกิดตัวเองเนาะค่ะเนาะ มาถึงเจ๊ปิ๋มไม่ได้เดินรอบนะคะ ทุกคน มาก็คือ เออ มาไหว้สักการะเลยนะคะ ทุกคน อ่า อ่า แหมขาขาออกมาด้วยนี่ ขาออกมาแล้วก็มา เขียนชื่อนะคะ ผ้าห่มพระธาตุเรณูนะคะ ทุกคนเขียนเมิด จากได้ไผ่เข้ามาในครอบครัวก็เขียนค่ะ คิดฮอตไผ่ก็เขียนลงไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน เออออกจากพระธาตุเรณูแล้วเรามีรายการต่อแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับรายการวันนี้เราก็คือเราจะไป นอกจากจะอิ่มบุญแล้ว สถานีต่อไปเราจะไปอิ่มท้องกันนะคะ ทุกคน ติดตามเดี๋ยวจะปิจะพาไปกินข้าวอยู่หมองใดสิกินได้ซ้ำใดประมาณนี้แหละค่ะทุกคน วันนี้น่าจะกลับบ้านกันค่ำมืดนะคะทุกคน เพราะว่าคุยกันมาในรถว่ากินข้าวเราจะไปไหนจะกลับเลยไหมหรือว่ายังไง คุยกันว่าเราจะไปต่อนครพนมนะคะทุกคนเฮาสิเข้าไปในเมืองต่ออีกมันเนี่ยอ่าไหนๆก็ปิดร้านแล้ว ว้ายปิดแล้วเราจะไปใส่ก็ไปนะ นานๆพาออกจากร้านที่ให้คุ้มเลยค่ะ